นะครับตอนนี้หลายๆประเทศกำลังทำการปลดล็อกในประเทศไทยก็มีกำหนดจะทำการปลดล็อกในเดือนพฤษภาคมนะปลดล็อกมาแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่สองและมีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่สามตามลำดับนะครับสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้ สถานการณ์ที่จะกลับมาสู่สภาวะปกตินั้นเป็นไปได้สูงฮะก็อย่างที่เห็นญี่ปุ่นกำลังเดินรอยตามแบบของไทยคือค่อยทำค่อยๆทำค่อยๆปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกในจีนนั้นเขาใช้วิธีการพอปลดล็อกเรียบร้อยทุกอย่างฟูกลับมาปกติเขาศึกษา จุดบกพร่องเขาไม่ทิ้งนะเขาศึกษาจุดบกพร่องทำการวิจัยจุดบกพร่องทันทีแล้วว่าจุดบกพร่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นอย่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายๆประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นคราวนี้มีปฏิกิริยาหลังจากญี่ปุ่นประกาศสภาวะฉุกเฉิน ไปดูการเคลื่อนไหวฮะจีนปลดล็อกดาวน์เรียบร้อยสหรัฐอเมริกากำลังเรียกร้องให้มีการปลดล็อกดาวน์แต่ประเทศอื่นๆจะเป็นอย่างไรในเชิงปรากฏการณ์ นะครับที่ทำเนียบขาวก็ ปรากฏว่าตอนนี้ นะครับ เป็นศูนย์โควิด สิบเก้า คนใกล้ชิดช้ำติดเชื้อนั้นก็เพียบนะครับโลกเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า <coughs> นะครับขึ้นมาเนื่องจากทีม วิจัยแห่งมอฮ่องกงระบุว่าใช้ยาสูตรผสมสามชนิดร่วมกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั้นไม่ รุนแรงฮะเพียงพอแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนใกล้ชิดทรัมป์นั่นก็ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า นะฮะ โควิดบุกทำเนียบขาวนะฮะผู้ช่วยระดับสูงรองประธานทีมไมค์เพนติดเชื้ออีกรายหนึ่งนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์กับ บี บี ซี นะครับรายงานว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ได้แพร่ระบาดไปยังทำเนียบขาวมากขึ้นล่าสุดเคที่มิลเลอร์หนึ่งในผู้ช่วยระดับสูงซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการฝ่ายสื่อสารของรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตั้งแต่วันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็เพียงไม่กี่วันนายทหาร ผู้ช่วยนายหนึ่งของรองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้รับการยืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า เช่นกันจนส่งผลทำให้รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ต้อง เชิญนะ เจ้าที่เหล่านี้ลงจากเครื่องบินเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ติดโควิด สิบเก้า ไปทั้งลำ นะครับในขณะที่อังกฤษมีการเข้ม สกัดโควิด สิบเก้า เตรียมสั่งผู้เดินทางเข้าประเทศต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน นะครับ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่ารัฐบาลของสหราชอาณาจักรกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาออกคำสั่งให้ผู้ที่เดินทางเข้าเมืองจาก ประเทศทุกคนต้องทำการกักตัวในสำนักของตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยคาดการณ์ว่ามาตรการดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ ในเดือนพฤษภาคมนั่นหมายความว่าการจะเปิด ล็อกดาวน์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ นะครับในประเทศไทยนะนะมันต้องไปซ้อนกรองกับ สอดคล้องกับต่างประเทศด้วยไม่ใช่ว่าเราเปิดประเทศประเทศอื่นไม่เปิดไม่รู้จะบินไปไหนมีแต่คนบินเข้าแต่บินกลับไม่ได้เลยยุ่งอีกนะครับ ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกฮะแต่อยู่ที่ สี่ ล้านคน เด็กป่วยโรคหาหายากนะครับ ดับไปเสียชีวิตไป สาม วันเอี่ยวโควิด สิบเก้า นะครับ เว็บไซต์ข้อมูลไวรัสโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับรายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็น สี่ ล้านกว่าคนแล้วนะครับ โดยในจำนวนนี้ผู้เสียชีวิตถึง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน แล้วก็รักษาหายดีแล้ว หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสอง ราย แนวโน้มก็ยังคงมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่อิหร่าน อิหร่านมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย รายเลยทีเดียวนะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าอิหร่าน ออกมาเตือน นะครับบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มสูงขึ้นในตะวันออกเฉียงใต้นะครับทั้งทั้งที่ภูมิภาค อื่นตัวเลขกำลังลดลงขณะที่อิหร่านประกาศผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าการหยุด <coughs> เผยแพร่ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของแต่ละจังหวัด เมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงหันไปใช้ระบบรหัสสีขาวสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงต่ำในประเทศสีเหลืองสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงปานกลางและสีแดงสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงระดับสูงล่าสุด ยูเซฟ ยูเซสถานนะครับมีรหัสสีแดงเช่นเดียวกับ <coughs> ประเทศจังหวัดอื่นนะที่ไม่มีนะครับรวมทั้งกรุงเตหะรานและกรุงศูนย์กลางนิกายชีอะอย่างกอม ซึ่งมีรายงานผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ตัวเลขสะสมในอิหร่านก็อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กับ หกสิบสี่ ราย นะฮะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะขออภัยฮะเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน กับ หกร้อยยี่สิบ ราย นะครับรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ส่วนการเสียชีวิต ใหม่เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ รายทำให้ยอด รวมตายอยู่ที่ หกพันห้ ร้อยแปดสิบเก้า ราย อันนี้คือตัวเลขล่าสุด นะครับในขณะที่จีน จีนก็เตรียมที่จะปฏิรูปการป้องกันโรคติดต่อนะฮะหลังเกิดบทเรียนโควิด สิบเก้า สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าจีนจะปฏิรูปป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเพื่อแก้ไขช่องโหว่ต่างๆในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จีนถูกวิจารณ์นะครับจากภายนอกและภายในประเทศเกี่ยวกับการล่าช้าในการตอบสนองผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งปรากฏขึ้นครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่นหลังจากนั้นไวรัสก็แพร่ระบาดไปทั่วส่งผลให้ผู้ติดเชื้อเกือบ สี่ ล้านคนฆ่าชีวิตไปกว่า สองจุดเจ็ด แสนคนทั่วโลกนะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นบททดสอบความสามารถของการบริหารการปกครองของเรานะครับและมันแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในการรับมือการแพร่ระบาด ระบบสาธารณสุขของเราด้วยนะครับหลีปินรัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีช่วยคณะกรรมาธิการสุขภาพแห่งชาติของจีนได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับคณะกรรมการชุดนี้ตั้งใจที่จะสร้าง ห่วงโซ่การบัญชาการและการปฏิรูปการ ปฏิบัตินะที่มีประสิทธิภาพทำให้ระบบการป้องกันการควบคุมทันสมัยมากขึ้นนะครับคณะกรรมการยังมีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้เกิด Big Data ปัญญาประดิษฐ์และคำนวณแบบ คลาวด์นะครับเพื่อวิเคราะห์โรคติดต่อตามรอยเชื้อไวรัสนะครับและก็แจกจ่ายทรัพยากรให้ดีมากยิ่งขึ้น เขายังกล่าวว่าคณะกรรมการมีแผนที่จะเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีแกนหลักสำหรับการปรับปรุงประกันสุขภาพและประกันความพร้อมในการใช้งานพร้อมๆกับอุปกรณ์ชนิดต่างๆนะครับ จีนไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วันนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ปรากฏว่าทำการโจมตีจีนเขามีการวิเคราะห์ว่าอาจจะ ไม่ใช่เพื่อเพื่อที่จะหวังปกปิดความผิดพลาดของตัวเองในการรับมือโควิด สิบเก้า นะครับ สื่อก็มีการวิเคราะห์นะฮะบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำการโจมตีนะฮะก็เพื่อที่จะหันเหความสนใจออกไปจากความผิดพลาดของตัวเองแต่ชัดเจนว่าทรัมป์คาดหวังนะวาดหวังเกี่ยวกับอาศัยการเล่นงานทุบตีจีนเพื่อที่จะตนเองชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนะฮะโดยโจไบเดนคู่แข่งของเขามีความประสงค์ทำนองเดียวกันคือตอนนี้เขาใช้หลักทั้งสองคนเนี่ยใช้หลักที่ชื่อว่าชาตินิยมฝรั่งเพิ่งมาวิเคราะห์ผมเรียนมาแล้วว่าตอนนี้สหรัฐ สหรัฐอเมริกาต้องโจมตีจีนเป็นสำคัญต้องมองจีนเป็นศัตรูยึดประโยชน์ของประเทศชาติโดยหลักวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First โอกาสที่ทรัมป์จะกลับมาสูงนะครับในสถานการณ์ตอนนี้โดยทรัมป์ใช้เรื่องของโควิด สิบเก้า นั่นแหละเป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะหาเสียงเลือกตั้งนะครับในขณะที่โซลก็สั่งปิดบาร์ทั้งหมดหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่นะครับผู้อำนวยการ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกากักตัว โรงพยาบาลในมอสโกนะครับรักษาโควิด สิบเก้า แล้วก็ มีไฟไหม้มีเสียชีวิตในบราซิลดับพุ่งเกือบหมื่นรายทั่วโลกติดเชื้อสี่ล้านคน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ เอ เอฟ พี นะครับ เอ เอ็น จี ซี ด้วยนะครับรายงานว่าเกาหลีใต้สั่งหยุดบาร์ทั้งหมดในกรุงโซลนะครับหลังจากมีการแพร่ระบาดขนาดเล็ก เกิดขึ้นนะบาร์เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสามสิบสี่คนนะ ก็เป็นจุดที่แพร่ระบาดส่วนบราซิลพบจำนวนผู้ติดเชื้อและก็เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับหกร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะติดเชื้อไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คนในกรุงมอสโก ผู้คนแตกตื่นหลังเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับยอดติดเชื้อ รัสเซียใกล้แตะ สองแสน คนนะขณะที่ทั่วโลกติดเชื้ออยู่สี่ล้านกว่านะครับเสียชีวิตไปสองล้านเจ็ดไอ้ขอไปให้ สองหมื่นเจ็ดพัน แก้ไขฮะ สองแสนเจ็ดพัน นะครับ อ่านี่ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะในขณะที่ควีนอลิซาเบธนะครับทรงตรัสให้กำลังใจ วันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองอย่าได้ยอมแพ้อย่าสิ้นหวัง นะครับบอริสต่อสายคุยกับวลาดาเมียร์ปูติน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรได้ตรัสให้กำลังใจทางโทรทัศน์นะครับได้ทรงพระราชทานพระดำรัส อย่าได้ยอมแพ้อย่าสิ้นหวังเนื่องในวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองและวันชัยชนะครบรอบเจ็ดสิบห้าปีนายกรัฐมนตรีอังกฤษต่อสายแสดงความรำลึกร่วมกับผู้นำของ รัสเซีย นะครับ ซึ่งหนังสือพิมพ์ The Guardian สื่อของอังกฤษรายงานว่าการออกอากาศพิเศษรำลึกเจ็ดสิบห้าปีของการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างที่อังกฤษและก็ทั่วโลกกำลังอยู่ในระหว่างการปิดตายเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันศุกร์สมเด็จพระประมุขแห่งสหราชอาณาจักรของอังกฤษทรงตรัสว่าวันนี้ อาจจะเหมือนวันที่ยากลำบากที่เราไม่สามารถนะครับ เฉลิมฉลองพิเศษเหมือนอย่างที่เราตั้งใจแต่แทนที่เช่นนั้นเราก็แสดงความรำลึกจากบ้านของเราและจากขั้นหน้าประตูบ้านของพวกเรานะถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยก็ มีการแถลงเสริมนะครับบอกว่าแต่ถนนของเราของพวกเราไม่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยที่เรามีให้กันและกันและเมื่อข้าพเจ้ามองมาที่ประเทศของเราในวันนี้และเห็นในสิ่งที่เราปรารถนาทำให้การปกป้องสนับสนุนซึ่งกันและกันข้าพเจ้ากล่าวด้วยความรู้สึกที่ภูมิใจว่าพวกเรายังคงเป็นชาติที่มีเหล่าทหารกล้าทหารเรือทหารอากาศที่จะเป็นที่รู้จักและชื่นชมซึ่งเป็นการกล่าวสังเกตไหมฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ใกล้เคียงกับสงครามโลกมากโดยเฉพาะครั้งที่สองนะก็เป็นสงครามไวรัส ในขณะที่ญี่ปุ่นนะก็เล็งยกเลิก สภาวะฉุกเฉินคุมโควิด สิบเก้า นะก่อนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายยาสุชิโทโทชินะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและกระทรวงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้เปิดเผยว่าเล็งจะยกเลิกมาตรการฉุกเฉินสามสิบสี่จังหวัด <coughs> จากสี่สิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ ญี่ปุ่นก่อนกำหนด หรือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหลังจาก สามสิบสี่จังหวัดไม่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับทั้งที่ในสามสิบสี่จังหวัดไม่มี ไม่ได้มีกรุงโตเกียวหรือจังหวัด โอซาก้ามารวมอยู่ด้วยเนื่องจากทั้งสองเมืองถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังพิเศษนะครับโดยทางการหารือเกี่ยวกับการตัดสินใจ ครั้งนี้ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับที่ถึงนี้ซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าใช้กฎเกณฑ์ใดในการตัดสินจังหวัดดังกล่าวพร้อมยกเลิกมาตรการฉุกเฉินหรือไม่ทั้งนี้นายนิชิมูระนะครับกล่าวว่าจำนวนผู้ติด เชื้อหรือผู้ป่วยลดลงนะเป็นเพียงหนึ่งในหลักเกณฑ์ที่ทางการได้ใช้ในการตัดสินนอกจากนี้นายนิชิมูระนะครับ ยังกล่าวอีกว่ากรุงโตเกียวจังหวัดโอซาก้าจำรวมไปถึงอีกสิบเจ็ดจังหวัด ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มการเฝ้าระวังพิเศษและก็การยกเลิกสภาวะฉุกเฉินนะก่อนกำหนดเช่นเดียวกันนะสถานการณ์การแพร่ระบาดในสัปดาห์ถัดจากนี้จะปรับตัวดีขึ้น ขณะที่ญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกร้อยศพนะโดยภาพรวมนะครับตอนนี้หลายๆประเทศกำลังทำการปลดล็อกในประเทศไทยก็มีกำหนดจะทำการปลดล็อกในเดือนพฤษภาคมนะปลดล็อกมาแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่สองและมีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่สามตามลำดับนะครับสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้ สถานการณ์ที่จะกลับมาสู่สภาวะปกตินั้นเป็นไปได้สูงฮะก็อย่างที่เห็นญี่ปุ่นกำลังเดินรอยตามแบบของไทยคือค่อยทำค่อยๆทำค่อยๆปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกในจีนนั้นเขาใช้วิธีการพอปลดล็อกเรียบร้อยทุกอย่างฟูกลับมาปกติเขาศึกษา จุดบกพร่องเขาไม่ทิ้งนะเขาศึกษาจุดบกพร่องทำการวิจัยจุดบกพร่องทันทีแล้วว่าจุดบกพร่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรแต่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็วุ่นจะปลดล็อกไม่ปลดล็อกอยู่หลายๆประเทศกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างหนัก เพราะมาตรการที่วางไว้ไม่ดีนะซึ่งสิ่งเหล่านี้คือ vision หรือหลักวิสัยทัศน์เชิงการบริหารของรัฐบาลนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
Hello.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่ล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปไกล ทำใจให้ร่มๆกันก่อนล็อกดาวน์มันก็แค่ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปใหญ่ ฟังทางนี้ก่อน
ไวรัสทำพิษเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ต้องมัวเถียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่า สารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามา จริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ แต่อย่าเพิ่งวีนหาข้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยี สังคมไม่เป็นบาถ้ามีดิจิตอลวัคซีน
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่
โอ้ย I don't want COVID ติดไม่ติดไม่รู้หรอก หากใครรู้ก็ช่วยบอก อย่าไปฟังคนกลิ้งกลอก เขาไม่อย่าช้ารวมกันเข้ามาฉีดวัคซีน
ต้องนิ่งนิ่งนิ่งและต้องชิ่งชิ่งชิ่งอยู่ที่บ้านนอนกลิ้งไปสักพัก เพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพิ่มปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริง ไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่ว ข่าวที่มันรั่วข่าวที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้
ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวๆ ทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วว่ามีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆ มีสติตอนเสพข่าว เวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้าน เขามั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้าง อย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง
We can move on together with this song. Just as long you keep my heart strong. We can move on together with this song. Just as long as you keep my heart strong.
แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอ คนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้อง เราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ห่างกันจงพ้องไป แชร์ความรู้เพราะรักและเป็นห่วงเธอคนดีมอบความห่วงใยที่มี เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน หากวันนี้กลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่